แบบรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางพัทยาชนะพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลยนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ สถานศึกษาแห่งนี้นะคะ เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาสงเคราะห์ให้กับนักเรียนที่มาจากพื้นฐานทางครอบครัว พื้นฐานทางเศรษฐกิจ และมีบริบทสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน มีการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ เป็นสถานศึกษาบ่มเพาะคนดี ให้มีมาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปัจจุบันมีนักเรียน หกร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ มีครู แปดสิบเจ็ด คนค่ะ ตามที่ดิฉันได้แสดงเจตจำนงและทำข้อตกลงไว้กับผู้บังคับบัญชา ดิฉันขอรายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยคิดค้น ปรับเปลี่ยน แผนพัฒนา คุณภาพการศึกษาที่มีสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ จัดให้ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้องและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการตามแผนเป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ให้มีการจัดทำ พัฒนาและปรับปรุงมีหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยให้ผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อให้มีองค์ประกอบ ถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการเผยแพร่และขยายผลในวงวิชาชีพเป็นแบบอย่างและเป็นผู้นำที่ดี หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คอยให้การสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จัดหาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สื่อวัสดุ อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ไว้ให้บริการแก่ครู นิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างสม่ำเสมอ ประเมินผลการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลสร้างการเปลี่ยนแปลง การใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง มีการเผยแพร่และขยายผลในวงวิชาชีพเป็นแบบอย่างและเป็นผู้นำ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าให้มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ วิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ วิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ รวมทั้งข้อบังคับ นโยบายของรัฐบาล ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมุ่งมั่น ส่งเสริมการจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน และการส่งต่อ พร้อมสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานพลังงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าให้มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการสร้างการพัฒนาเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนเป็นแบบอย่างที่ดี สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพและรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดี ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการของสถานศึกษาด้วยการนำความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาพัฒนาระบบการเรียนรู้ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูผู้สอนสร้างนวัตกรรม หรือจัดทำผลงานทางวิชาการในการจัดการเรียนรู้ด้วยการนิเทศภายใน จากการนำความรู้ทักษะที่ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและโรงเรียนดังนี้ ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนได้รับคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ คน สอง เข้าร่วมแข่งขันทางทักษะ วิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาค สาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจินตคณิต ชิงแชมป์เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาสงเคราะห์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หนึ่ง รุ่น Basic Class ผลงานที่เกิดกับครู หนึ่ง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบก อวอร์ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบก อวอร์ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รองชนะเลิศ อันดับที่ หนึ่ง เหรียญทอง สาม รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบก อวอร์ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง เหรียญทอง ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา ป้ายสนองพระราชดำริ และรางวัลเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ หนึ่งกหนึ่ง โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสนองพระราชดำริโดย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ในการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบก อวอร์ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ด้านบริหารจัดการ รางวัลเหรียญทอง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านการบูรณาการ โดยใช้จิตวิทยาสังคมทางการแพทย์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ศึกษานโยบาย จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เกี่ยวกับเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการสังเกตสอบถาม และสัมภาษณ์ครู นักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง สาม ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สี่ ระดมความคิดเห็นจากผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สิบสาม ท่าน ห้า นำมายกร่างรูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการบูรณาการ โดยใช้จิตวิทยา สังคมทางการแพทย์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย หก ตรวจสอบรูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการบูรณาการโดยใช้จิตวิทยา สังคมทางการแพทย์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย เจ็ด ทดลองใช้รูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการบูรณาการโดยใช้จิตวิทยา สังคมทางการแพทย์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย แปด ประเมินความเป็นไปได้ของรูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านการบูรณาการ โดยใช้จิตวิทยาสังคมทางการแพทย์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง จังหวัดเลย ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณผู้เรียนจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรจำนวน แปดสิบห้า คน เชิงคุณภาพ หนึ่ง มีรูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านการบูรณาการ โดยใช้จิตวิทยาสังคมทางการแพทย์ สอง ครูมีความรู้ มีทักษะ และมีเจตคติที่ดีต่อระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านการบูรณาการ โดยใช้จิตวิทยาสังคมทางการแพทย์ สาม นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมอย่างมีความสุข
สุดท้าย กราบขอบพระคุณท่านประธาน ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันจะพัฒนางาน พัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพตลอดไป ขอบคุณค่ะ